อ้าวทำอะไรอยู่จ๊ะ ฮัลโหล
โอ๊ยอย่ามายุ่ง
เฮ้ย โอ๊ยไปไปเลิกกองเลิกกองไปไป
โอ๊ยไม่ใช่ค่ะ โทษทีต้องบอกว่า อินกับบทละครเพราะว่าตอนนี้เองอ่ะเมเปิลเองอ่ะก็ถ่ายละครเรื่องบัวลอยฟ้าอยู่นะคะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้เป็นใครเนี่ยเมื่อกี้
ค่ะ ในเรื่องเนี้ย <laughs> ก็คือรับบทเป็นหงส์ชื่อว่าหงส์ก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่า เป็นนักฆ่าแล้วก็แบบขี้วีนขี้เหวี่ยงแต่ว่าตัวจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะตัวจริงขี้อ้อนมากเลย ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่หน้า front ของโรงแรมเฌอรีสอร์ทแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สำรองไว้ในนามของคุณเมเปิลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตรบกวนเป็นบัตรประชาชนทำการลงทะเบียนค่ะ
ได้ค่ะนี่ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ทางโรงแรมขออนุญาตทำการในส่วนของ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็รบกวนค่ะสแกน
ค่ะ อันนี้ก็ได้เนาะ
ได้เช่นกันค่ะแล้วก็สแกนตัวชัยชนะให้ไทยชนะให้นิดนึงนะคะ
โอเค ดีมากเลยค่ะอย่างที่บอกก็คือว่าไม่ว่าเราจะมาเที่ยวที่ไหนเนาะก็ต้อง
เดี๋ยวขออนุญาต
ดูแลความปลอดภัยของตัวเองเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของ ยุคโควิดใช่ไหมคะทางโรงแรมก็จะมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยแบบนี้ความสะอาดดิด้วยความปลอดภัยโอเค
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็สแกนด้วยนะคะเดี๋ยวสแกนก่อน
ใช่
ต้องเช็คอินด้วยนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ
ตอนนี้เช็คอินให้แล้วนะคะเดี๋ยวนะ
แล้วก็
โอเค เรียบร้อยนะคะ
ค่ะเรียบร้อยขอบพระคุณมากนะคะตรงนี้ห้องที่คุณเมเปิลจองมาจะเป็นตัวห้อง Sky Jacuzzi Beachfront
ค่ะ
ในส่วนของตัวห้องพักค่ะของเราจะมีมาตรการทำความสะอาด
ค่ะ อ่าฮะ
แม่บ้านจะใช้ในส่วนของพวกเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาด
ค่ะ
ในส่วนของพวกของใช้ในห้องจะมีความทำความสะอาดด้วยความร้อนอุณหภูมิที่ใช้ความร้อนนะคะฆ่าเชื้อ
ค่ะ
หลังจากนั้นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะทางโรงแรมจะมีสติกเกอร์ Clean and Care ติดไว้ที่ด้านหน้าห้องตรงประตูด้านหน้าห้อง
ค่ะ อ๋อก็คือ จะได้รู้ว่าห้องนี้ก็คือทำความสะอาดแล้วผ่านขบวนการอะไรทุกอย่างมาก็คือเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่เข้ามาพักใช่ไหมคะ
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ ตรงนี้ลูกค้าที่ว่าจะพอแม่บ้านติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นลูกค้าที่เป็นท่านแรกที่เข้าไปในห้องนะคะ
สติกเกอร์ เห็นไหมคะอย่างที่บอกนะการเลือกสถานที่หรือว่าโรงแรมที่เราจะไปเนี่ยทาง คนที่จะไปเนี่ยก็ต้องเช็คก่อนว่าโรงแรมนี้ได้แบบมาตรฐานหรือเปล่าในความปลอดภัยเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตมาก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ โรงแรมเฌอรีสอร์ทที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกต้องบอกว่าไม่ไกลกรุงเทพด้วย
ใช่
เนาะแล้วก็ราคาต้องบอกว่าราคาตอนนี้เราเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นวันธรรมดานะตอนนี้ค่ะ 2,199 บาทรวมในส่วนของอาหารเช้าเรียบร้อยเลย
ค่ะ เห็นไหม ราคาไม่แพงด้วยราคาน่ารักนะคะก็ยังไงก็ลองเข้ามาจองในเพจดูก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เราพักที่ห้องเชอร์2นะคะห้องนี้ แบบนี้ห้องแบบนี้ที่เนี่ยมี2ห้องเนาะก็เหมือนคล้ายๆพูลวิลล่าค่ะไปดูกันตอนนี้อยู่ในห้องแล้วนะคะก็ถอดแมสได้แล้วอย่างที่บอกว่าอุ๊ยติดอ่ะ พี่คิมมาออกให้หน่อย มันเกี่ยวหูอ่ะ โอเคไปค่ะเราไปดูห้องกันว่าห้องเป็นแบบไหน ครับ นี่ถึงแล
ได้ยินเสียงค้ลื่นด้วยจ้า
ว เข้ามาสิเข้ามาสิอ่ะถอดรองเท้าก่อน เข้ามาค่ะ ห้องนี้นะคะอย่างที่บอกก็เป็นห้องเหมือนพูลวิลล่าแหละดูเข้าไปดูข้างในก่อนไหม เข้าไปดูข้างในนะคะก็ ใหญ่มากเนาะต้องบอกว่าที่นี่ทีเด็ดคืออะไรรู้ป่ะเขามีโปรเจคเตอร์ด้วยเว้ยไม่ใช่ทีวีอย่างเดียวนี่นี่อยู่ในนี้นี่อันนี้ เดี๋ยวไว้เปิดให้ดูนะเพราะว่าอันนี้เวลากลางคืนสำหรับคนที่มากับครอบครัวมีแฟนหรือว่ามากับครอบครัวก็ได้ห้องนี้เหมาะมากมีโปรเจคเตอร์ด้วยใหญ่มากนะคะที่สำคัญนี่ เครื่องเสียงเราก็มี สำหรับใครจะมาแบบว่าปาร์ตี้เปิดเพลงเราก็มีนะคะมาดูนี่ค่ะ ห้องน้ำกว้างมากนอนได้อีกประมาณ10คนเห็นไหม เลิศมากเลยแล้วก็มีอ่างน้ำเขาเรียกอะไร
อุ้ยอะไรแวบๆอยู่ข้างหลัง
อะไรแวบๆมาดูดิใครอยู่ข้างหลังไม่รู้
เฮ้ย
อ่ะที่อาบน้ำกับห้องน้ำก็แยกกันแยกส่วนอย่างที่บอก
อ๋อเป็นอ่างเป็นหลุมเลย
มีอ่างใช่แล้วก็มีตรงแบบเนี้ยตรงเนี้ยแยกกัน
ว้าว
ไปค่ะมันไม่หมดแค่นั้นคุณไปดูกันค่ะนี่มาดูนี่ ดูนี่ดูนี่ มันก็จะมีหลายมุมมากต้องบอกว่าที่เนี่ยถ่ายรูปสวยหลายมุมนอกจากมุมนี้ก็สำหรับคนที่มากับครอบครัวจะมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้เนาะ
อุ้ย
อุ๊ย ทำไมเก่งอ่ะเข้าทางไหนเนี่ย
นี่ไง
กระเช้านั่งเล่นๆใช่ไหมหรือว่าจะมีมุมของน้ำตกก็ถ่ายรูปสวยนะคะอ่ะถือหน่อย นี่ ข้างบนเป็นจากุซซี่ด้วย เลิศมาก นี่มีจากุซซี่ด้วยนะแล้วก็มีข้างบนดาดฟ้าด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราหันไปมองทางนี้ เห็นปะมีดาดฟ้าด้วยสำหรับคนอยากจะมาดื่มด่ำบรรยากาศตอนกลางคืนนอนดูดาวก็ได้เหมาะมาก อ่ะ ไม่ไปเหรอ บรรยากาศดีมาก นะ นั่งตรงนี้สั่งอะไรมากินตอนกลางคืนก็ได้มองเห็นวิวนู่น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 ดูไปฝั่งนู้นเห็นไหมมองเห็นวิวแบบสุดลูกหูลูกตาเลยคือมันดีมากอะ อากาศดีแล้วก็ดีมากวิวดีมากอ่ะ
ยังอารมณ์ชิลยัง
ชิลมากต้องบอกโหบรรยากาศดีจริงๆดูสิคะบรรยากาศดี <laughs> มากจริงๆเลยค่ะเพราะมันไม่มีคนต้องบอกว่ามันไม่มีคนจริงๆก็อย่างที่บอกนะคะว่า1ปีกับการทำ YouTube แล้วก็1ปีกับการที่มีโควิดต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ก็มีทั้งดีสิ่งที่ดีก็คือว่า ได้ทำอะไรในสิ่งที่เมเปิลเองไม่เคยทำนะคะได้ไปเที่ยวอะไรแบบสถานที่ต่างๆหรือว่าทำกิจกรรมอะไรที่เราไม่เคยทำนะคะก็อยากให้เพื่อนๆแฟนคลับ หรือว่า คนใหม่ๆที่เข้ามาดูในช่อง YouTube ของ Maple นะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยอยากให้ Maple ไปถ่ายคลิปอะไรที่ไหนแบบไหนอยากให้ทำอะไรยังไงก็คือเม้นกันเข้ามาได้หรือว่า inbox เข้าไปในเพจก็ได้นะคะก็ในช่องนะคะ <laughs> จะบอกว่า Move on by Maple เนี่ยจริงๆไม่ใช่เราเปลี่ยนชื่อแล้ว เราเปลี่ยนเป็นชื่อช่อง Maples Phatchuda Channel นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยอ่ะส่วนในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโควิด อย่างที่บอกว่าเราเนี่ย รักการท่องเที่ยวชอบการถ่ายรูปใช่ไหมก็ถึงจะมีโควิด แต่เราก็ยังอยากไปเที่ยวอยู่ ก็เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเป็นเหมือนกันคืออยากออกไปเที่ยวเนาะเพราะว่า โควิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบเฮ้ยทุกอย่างบนโลกนี้คือแบบ <laughs> จะบอก มากแต่เราก็ต้องทำตัวเองให้เหมือนแบบ ให้ดีอ่ะอย่าไปแบบอย่าไป fail ตามโควิด หรือไปสภาพบ้านเมืองหรือใดๆก็ตามนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้แบบสภาพจิตใจย่ำแย่หาอะไรที่แบบทำให้ตัวเองมีความสุขก็ทำไปอย่างเช่นเนี่ยเรามาเที่ยวพักผ่อน ก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ต้อง save ตัวเองด้วย save ทีมงานทุกคน แล้วก็สถานที่ที่ไปอย่างเช่นไปร้านอาหาร ไปร้านกาแฟไปโรงแรม ก็ต้องหาสถานที่ที่แบบปลอดภัยจริงๆ ว่าเราไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ติดโควิดนะคะ ตามนั้นนะจ๊ะทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย เหนื่อยแล้วนะคะ ก็ หิวใช่ไหมหิวก็ต้องมากิน นี่เราเดินมาถึงที่ห้องอาหารซีวีดเนาะห้องอาหารสาหร่ายมีสาหร่ายเยอะไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันทางนู้น เพราะว่าทางโรงแรมได้จัดโต๊ะอาหารไว้ให้เรานะคะ ไปค่ะ คือต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศดีมาก ที่นี่หัวหิน 23-24 องศาดูจากเสื้อก็รู้เนาะต้องใส่แบบเสื้อหนาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแบบบรรยากาศเย็น แล้วก็แบบมีลมทะเลด้วยโอ้โหเดินมาตรงนี้ต้องบอกว่า โรแมนติกมากค่ะ วันนี้เรามีคู่มากินด้วยเอ้า สามีมานี่สิยูอะวันนี้เร็ว
ทำไมแม่
ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
หนาว
เลิศไหมอ่ะแล้วทำไมใส่ชุดบางแบบนี้เป็นล่อผู้เหรอลูก
เผื่อได้
เฮ้ยบรรยากาศคือดีมากนะก็อยากให้เพื่อนๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากมา พักผ่อนนะคะในช่วงนี้ของช่วงโควิดแบบนี้ก็ลองมาที่นี่ได้นะคะที่เฌอรีสอร์ทต้องบอกเป็นแบบโรงแรมแบบไม่ใหญ่มากเล็กๆ private นะแต่แบบครบนะจะบอกว่าติดทะเลด้วยแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีกิจกรรมให้ทำเนาะนี่ ดูจริงๆว่าบรรยากาศมันคือดีมากจริงๆอ่ะ มีอะไรมาเสิร์ฟอีกคะ ว้ายน่ากินมากเลยขอบคุณค่ะ
อุ้ยร้อน
หอมมาก
เสร็จแล้วค่ะ
ช่วงนี้โควิดมาแรงเราก็ต้องเจลล้างมือนะคะที่นี่เป็นโต๊ะอาหารก็ต้องมีเจลล้างมือด้วย
เดี๋ยวทำท่าล้างมือแบบสวยๆให้ดูหน่อยสิ
พลอยดูซิ อันนี้ล้างมือไปทำอะไรคะจับรวย โอเค
เป็นแม่ค้าส้มตำที่ทำมืออย่างเงี้ยคือเป็นแม่ค้าส้มตำเดี๋ยวนี้ช
อ๋อทำท่าตำ ทำไมใช้สองมือตำปุ๊บ
ไหนตำยังไงอะ
อบตำส้มตำป๊อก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 อย่างนี้ไง
ตำใช้ อ๋อ ทำไมตำใกล้ปากอะแปลกๆครกมันสูงครกมัน
ตำแปลกๆนะเราอะ
คือแบบกอดไงกอดแล้วตำอย่างเงี้ย
สูง
ชิมเหอะอะได้เวลาละสักที
ไม่ชิมนี่ก่อนออเดิร์ฟก่อน
เอาออเดิร์ฟก่อนนะเดี๋ยวนี่เห็นไหมคะ
โอ้โหแบบ
ช้อนส้อมก็ wrap มาอย่างดีเพื่อความสะอาด
รับยังไงพลอยรับโย่
โยโย่
ย่อย่อไม่ใช่ค่ะ
ก็เอา5 บาท 10 บาท
แรป ก็เอานี่ก็แรปมาอย่างดีนะคะก็แกะสักนิดนึง ว่าไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้รีวิวไม่ไหวแล้วนะก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด
กระดิ่ง
กระดิ่งให้ด้วยนะคะยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมนะช่อง Maples Phatchuda Channel ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย